สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วได้ยินเสียงของกระผมชัดเจนยังไงก็รบกวนขอเลขหนึ่งสักคนละหนึ่งตัวแล้วกันนะครับ ขอบพระคุณมากเลยครับนักลงทุน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับทุกท่านเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็กราบสวัสดีนักลงทุนทุกท่านอย่างเป็นทางการนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Forex Morning Digest นะครับประจำวันที่ ยี่สิบแปด เดือนพฤษภาคมในวันนี้นักลงทุนยังอยู่กับกระผมเช่นเคยครูเปานะครับวันนี้ต้องบอกได้เลยว่าเรามีประเด็นหลายประเด็นนะฮะสำคัญแล้วก็ต่างมีผลกระทบกับราคาทองคำทั้งนั้นเลยมาเล่าให้สู่พี่ๆนักลงทุนเนี่ยได้รับฟังกันนะครับเดี๋ยวเบื้องต้นกระผมขออนุญาตทักทายสมาชิกนิดหนึ่งนะครับวันนี้นักลงทุนยังคงทำงานกันอยู่เราจะไม่ใช้เวลานานนะครับสวัสดีพี่ชัยอนันต์สวัสดีพี่น้ำพี่พิสมัยนะครับสวัสดีเสี่ยแบงค์ด้วยนะครับพี่เอกรัตน์พี่พิมพ์ชนกสวัสดีพี่ธนิตศักดิ์ครับผม สวัสดีครับพี่เพิ่มศักดิ์ครับอ่ะนักลงทุนครับเดี๋ยวเราจะต้องรีบกันหน่อยละเพราะว่าหลายๆคนทำงานอยู่มาดูการเคลื่อนไหวของตัวดัชนี ดาวโจนส์ในช่วงของคืนที่ผ่านมากันก่อนดีกว่านะครับทุกท่านว่ามีลักษณะการเคลื่อนไหวเป็นอะไรอย่างไรบ้างครับ เดี๋ยวผมดูนิดนึงนะอ่าโอเคมาละในส่วนของตัวดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะครับสามารถปรับตัวปิดบวกไปที่ ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวปิดบวก ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ ปรับตัวติดลบเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับทุกท่านโดยภาพรวมแล้วนะครับตอนนี้ตลาดสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ยังคงได้รับแรงหนุนนะครับจากแรงซื้อหุ้นกลุ่มคาดว่าจะได้รับผลประโยชน์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจครับเช่นหุ้นกลุ่มอุตสาหกรรมกลุ่มธนาคารแล้วก็นอกจากนี้นะครับยังเป็นสถานะของตลาดด้วยรวมถึงข่าวที่ว่าประธานาธิบดีโจไบเดนครับจะมีการเปิดเผยแผนงบประมาณรายจ่ายประจำปีนี้นะครับวงเงินกว่า หก ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์ในวันนี้ครับทุกท่านซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับนี่ก็คือในส่วนของตัวสภาวะตลาดในช่วงของคืนที่ผ่านมาประกอบกับการประกาศตัวเลขแรงงานนะครับผมค่อนข้างที่จะสดใสเลยนะนักลงทุนครับสดใสนี่คือยังไงเหรอคุณก็ในส่วนของตัวเลขนะครับจากกระทรวงแรงงานสหรัฐอเมริกาเนี่ยหากว่าท่านใดจำได้นะครับเขามีการเปิดเผยตัวเลขผู้ยื่นขอสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกเนี่ย Initial Jobless Claim ครับทุกท่านลดลง สามหมื่นแปดพัน รายสู่ระดับ สี่แสนหกพัน รายในสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งนับว่าเป็นระดับต่ำที่สุดตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับทุกท่านและที่สำคัญนะครับตัวเลขดังกล่าวนี้ยังต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันเอาไว้ด้วยครับที่ระดับประมาณ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน รายนี่คือในส่วนของตัวตลาดหุ้นนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ กันบ้างดีกว่านะครับเมื่อคืนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ปิดบวก สดใสเลยทีเดียวตามมุมมองนะครับที่เราเคยมองไว้ก่อนหน้านี้นะว่าราคาน้ำมันเนี่ยตอนนั้นที่เราเคยคุยกันนักลงทุนจำได้ไหมครับ คือมันมีการปรับตัวอ่อนค่าลงมาครับทุกท่าน แต่แล้วมันก็สามารถย้อนกลับขึ้นไปยืนเหนือบริเวณเส้น moving average ได้นะครับ โดยภาพรวมถ้าตามเทคนิคเนี่ยเราก็น่าจะยังคงมองเป็นทิศทางฝั่งขาขึ้นอยู่นะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของตัวปัจจัยพื้นฐานแล้วก็คือว่าสัญญาน้ำมันดิบ West Texas Intermediate หรือว่า ดับเบิลยู ที ไอ ในตลาดนิวยอร์กนะครับปิดบวกติดต่อกันเนี่ยเป็นวันที่ ห้า แล้วนะครับในช่วงของคืนที่ผ่านมาหลังจากที่สหรัฐอเมริกาครับมีการเปิดเผยข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งนะครับที่กระผมได้เพิ่งรายงานไป ซึ่งก็ทำให้นักทุนเนี่ยมีมุมมองเป็นบวกต่อแนวโน้มความต้องการการใช้พลังงาน ขณะเดียวกันครับนักทุนก็จับตา ผลการประชุมนะครับทุกท่านของกลุ่มผู้ผลิตน้ำมัน หรือชาติพันธมิตรที่เราเรียกกันว่า OPEC Plus ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้ครับทุกท่าน โดยที่ประชุมเนี่ยจะมีการประเมินสถานการณ์ของทางอิหร่านด้วยนะครับว่าจะมีการส่งออกน้ำมันอะไรแบบนี้เพิ่มเติมหรือเปล่า เพราะถ้าอิหร่านเริ่มกลับมาส่งออกน้ำมันนะครับก็อาจจะทำให้สมาชิกบางส่วนจะต้องมีการปรับเปลี่ยนมุมมอง เช่นเคยมองไว้ว่าเราจะผลิตกันที่เท่านี้นะ บางประเทศก็อาจจะมีการลดกำลังการผลิตลงเพื่อไม่ให้ปริมาณน้ำมันเนี่ยมันเยอะเกินไป ถ้าเกิดปริมาณน้ำมันมันเยอะเกินไปมันล้นตลาดราคาน้ำมันก็อาจจะมีการปรับตัวร่วงลงด้วย ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันส่งผลกระทบต่อในส่วนของตัวงบดุลของประเทศชาติที่เขาผลิตน้ำมันครับนี่คือในส่วนของตัวประเด็นของตัวน้ำมันนะครับนักทุน ทั้งนี้นะครับยังมีการรายงานหากว่าใครจำได้ว่าตามกำหนดการเดิมเนี่ย OPEC Plus จะเพิ่มกำลังผลิตที่ สามแสนห้าหมื่น บาร์เรลต่อวันนะครับในเดือนมิถุนายนแล้วก็จะเพิ่มอีก สี่แสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาร์เรลต่อวันในเดือนกรกฎาคมครับทุกท่าน ทางด้านของตัวสหรัฐอเมริกาแล้วก็อิหร่านเนี่ยจะทำการเจรจาเกี่ยวกับข้อตกลงนิวเคลียร์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในสัปดาห์หน้านะครับเป็นการเจรจาต่อเนื่องนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เจรจากันมาแล้วแต่ดูเหมือนว่าจะยังตกลงกันไม่ได้นี่นะสิครับทุกท่านก็เลยมีบางจังหวะทำให้ราคาน้ำมันของเราเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้น ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยและก็หนึ่งประเด็นที่นักลงทุนจะต้องติดตาม เพราะถ้าหากว่าเขามีการเจรจาใกล้จะบรรลุแล้ว อิหร่านมีแนวโน้มจะได้กลับมาส่งออกน้ำมันอีกครั้งแล้วเนี่ยขออภัยครับแล้วเนี่ยตัวของราคาน้ำมันอาจจะมีการปรับตัวชะลอลงมาเหมือนอย่างที่เป็นก่อนในช่วงนี้ก็เป็นได้เหมือนกันนะครับ นี่คือในส่วนของตัวประเด็นเกี่ยวกับราคาน้ำมันครับทุกท่าน แล้วก็เรามาคุยในส่วนของตัวข่าวที่กับผมได้แจ้งกับพี่ๆนักทุนเอาไว้ดีกว่านะครับ เป็นข่าวเรียงกันรายตัวเลย หัวข้อแรกก่อน เริ่มกันที่ในส่วนของตัวสกุลเงินออสเตรเลียก่อนเลยนะครับ นักทุนวันนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการปรับตัวอ่อนค่าชัดเจนอะไรมากมายนะ โดยในส่วนของตัวออสเตรเลียภาพรวมเนี่ยก็ยังยืนอยู่บริเวณที่หน้าของตารางติดกันกับตัวของ ยู เอส ดอลลาร์ อันนี้ต้องเรียนแจ้งกับพี่ๆนักทุนนิดนึงว่าสถานะตลาดแบบนี้เนี่ยเราอาจจะมองเป็น risk off ได้นะทุกท่านแต่ว่ามันยังเป็น risk off ที่ไม่ค่อยเต็มตัว ถามว่าทำไมครับคุณ เพราะว่าถ้ามันจะเป็น risk off เต็มตัวหรือว่าตลาดมีความวิตกกังวลจริงๆเนี่ยออสเตรเลียควรจะไปอยู่กับนิวซีแลนด์แล้วก็แคนาดาแล้วนะครับ แต่วันนี้ออสเตรเลียมีข่าวอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังครับ เดี๋ยวขออนุญาตทักทายพี่ๆสมาชิกนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ยังไม่ได้พูดขอบคุณพี่ๆเลยนะ จะหนึ่งร้อยห้าสิบท่านแล้วครับ ขอบคุณสำหรับเลขหนึ่งมากๆเลยนะครับสวัสดีครับพี่สิรินภาพี่วุฒิพงศ์สวัสดีพี่แอนพี่วรณีนะครับผมพี่ปิวปิวสวัสดีครับพี่กุณพัฒน์ขอบพระคุณสำหรับการแชร์นะครับพี่พิมพ์ชนกอ่าพี่เอกรัตน์บอกว่าสวัสดีครับฟังทุกเช้าเลยขอบพระคุณมากครับพี่จินตนาสวัสดีครับแล้วก็สบายดีกับเพื่อนๆบ้านทางสปป.ด้วยนะครับขอบคุณอาจารย์พลพี่สมพรแล้วก็พี่นีโอนะฮะพี่สมพรด้วยนะครับ ขอบคุณครับพี่อานนท์ครับผมพี่เนโกะนะฮะโอเคนักทุนครับ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้วันนี้กระผมอยากจะรบกวนพี่ๆนักทุนนิดนึงนะครับเหมือนเดิมเลยนะตอนนี้หนึ่งร้อยหกสิบสามท่านแล้วช่วยกันสักนิดนึงนะกดแชร์สักคนละหนึ่งครั้งนะครับไปลงกลุ่มต่างๆให้กับกระผมหน่อยกดไลค์สักคนละหนึ่งไลค์หัวใจสักคนละหนึ่งดวงก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยขอบพระคุณมากเลยนะครับอ่ามาต่อนักทุนครับรัฐวิกตอเรียนะครับของประเทศออสเตรเลียเนี่ยนะครับมีการออกมานะครับประกาศว่าอาจจะมีการขยายระยะเวลาการล็อกดาวน์เพิ่มเติมครับโดยในส่วนของตัวรายละเอียดข่าวเนี่ยผมได้มาจากสำนักข่าว InfoQuest นะครับมีการรายงานมาว่านายเจมส์เมอริโนรักษาการมุขมนตรีรัฐวิกตอเรียกล่าวในวันนี้ว่าเมืองเมลเบิร์นรวมถึงพื้นที่อื่นๆทั้งหมดของรัฐวิกตอเรียเนี่ยอาจจะเข้าสู่ภาวะการล็อกดาวน์ตั้งแต่เที่ยงคืนในวันนี้เลยนะครับเป็นเวลาเจ็ดวันโดยจำนวนผู้ติดเชื้อในชุมชนเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะครับในการรายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมาครับทั้งนี้นะครับในเจมส์เมอริโนเนี่ยยังมีการกล่าวเพิ่มเติมนะว่าความกังวลหลักของผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขของเราเนี่ยคือสายพันธุ์นี้ในที่นี้หมายความว่าสายพันธุ์อินเดียนะครับไปออสเตรเลียแล้วนะทุกท่านอันนี้ไม่ธรรมดานะที่ไทยก็มาแล้วเหมือนกันสายพันธุ์นี้เนี่ยจะแพร่ระบาดได้รวดเร็วเพียงใดนะครับนายโมริโนกล่าวนะฮะโดยอ้างถึงสายพันธุ์ที่มีการแพร่ระบาดได้อย่างรวดเร็วเขากล่าวว่าเราได้เห็นแล้วว่าประเทศอื่นๆควบคุมการแพร่ระบาดได้ยากเพียงใด สรุปตอนนี้ก็คือว่าตลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะเริ่มวิตกกังวลอย่าใช้คำว่าตลาดต้องบอกว่าสาธารณสุขแล้วก็รักษาการมุขมนตรีรัฐวิกตอเรียอย่างนายเจมส์เมอริโนเนี่ยแหละครับค่อนข้างกังวลว่าเอ๊ะคุณถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของตัวการแพร่ระบาดกลับมาแบบนี้เนี่ยมันอาจจะควบคุมยากนะเราจะต้องทำการเฝ้าระวังคือเริ่มเจอยอดผู้ติดเชื้อผมบอกไว้ก่อนเลยนะนิวซีแลนด์กับออสเตรเลียเนี่ยเจอผู้ติดเชื้อแค่หลักหน่วย เขาสั่งล็อกดาวน์เลยนะทุกท่าน เพื่อเป็นการบอกว่าควบคุมตั้งแต่เหมือนกับถ้าภาษาสำนวนไทยคืออะไรครับดับไฟตั้งแต่ต้นลมใช่ไหมครับแบบนั้นเลยอันนี้ก็เลยทำให้เนี่ยออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์นะครับมีการจัดการกับการแพร่ระบาดได้ค่อนข้างดีครับทุกท่านตรงนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับโอเคครับผม ต่อมาเรามาดูครับข่าวของสหรัฐอเมริกาครับเป็นตัวที่กระผมได้แจ้งกับพี่ๆนักทุนไว้นะฮะตัวนี้ถือว่าค่อนข้างสำคัญเลยอันนี้ไม่ใช่นะฮะอันนี้เป็นเฟดนะครับนี่กระทรวงการคลังครับคุณเจเน็ตเยเลนเมื่อวานนี้ได้ออกมาพูดนะฮะแต่ว่าประเด็นสำคัญจริงๆเนี่ยผมโฟกัสไปที่ตัวนี้ดีกว่า งบประมาณรายจ่ายนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปคุยในเรื่องของงบประมาณรายจ่ายมันมีข่าวข่าวหนึ่งที่พี่ๆนักทุนเนี่ยพลาดไม่ได้นะครับมันเป็นข่าวที่รายงานมาช่วงเมื่อคืนนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยประมาณช่วงสามทุ่มกว่าๆสมาชิกพรรครีพับลิกันครับทุกท่านในวุฒิสภาเนี่ยมีการยื่นข้อเสนอสำหรับการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานก็คือโครงการที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเสนอมา แต่วงเงินเนี่ยออกมาเพียงแค่ เก้าจุดสองแปด แสนล้าน ยู เอส ดอลลาร์ ทั้งนี้นะครับประธานาธิบดีโจไบเดนก่อนหน้านี้เคยเสนอวงเงินสูงถึง สองจุดสองห้า ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์แต่ก็ยินดีที่จะลดงบประมาณดังกล่าวลงมาเพื่อที่จะไปแข่งกับพรรค Republican จริงๆอย่าเรียกว่าแข่งเพื่อที่จะซื้อใจพรรค Republican ดีกว่าว่าโอเคคุณผมยอมปรับลดงบประมาณตรงนี้ลงมาแล้วนะพวกคุณน่าจะเห็นด้วยกับผมโดยประธานาธิบดีโจไบเดนทุกท่านครับของสหรัฐอเมริกาเนี่ยยอมลดจาก สองจุดสองห้า ลงมาเหลือ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านซึ่งถือว่าเป็นระดับที่ลดลงมาก็เยอะพอสมควรแต่ทั้งนี้แล้วดูสิครับ Republican ออกมาเสนอใหม่ว่าเป็นยังไงเผื่อบางคนตามไม่ทันนะคือประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐเนี่ยเขาอยู่ทางฝั่งของเดโมแครตซึ่งเดโมแครตเนี่ยก็จะเป็นพรรคที่ตรงข้ามกับกำกับ Republican นะครับ Republican เสนอให้แค่ เก้าจุดสองแปด แสนล้านครับผมจำนวนเนี่ยห่างกันเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะฮะตรงนี้คาดว่ายังไงครับประธานาธิบดีโจไบเดนจะยอมหรือเปล่าคุณ ตรงนี้ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่ายังตกลงกันไม่ได้อย่างแน่นอนนักลงทุนเพราะว่าล่าสุดประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยก็ได้มีการขยายในส่วนของตัวระยะเวลาการเจรจาออกไปแล้วนะครับแล้วถ้าเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ยมันจะกระทบกับตลาดอย่างไรครับคุณ ถ้าถามว่าจะกระทบกับตลาดอย่างไรตัวนี้อาจจะช่วยทำให้ตลาดเนี่ยคลายความกังวลตรงที่ว่าถ้าภาครัฐยังไม่ออกมาตรการการกระตุ้นยังไม่มีการอัดฉีดเฟดอาจจะยังไม่รีบถอนคันเร่งในเร็วๆนี้ก็เป็นได้เหมือนกัน แต่อย่าลืมนะครับวันนี้เราได้คุยกันแล้วนะฮะหัวข้อที่เราจะคุยกันเรามีสำนักข่าวที่น่าเชื่อถือได้รายงานมานะครับว่าเฟดเนี่ยเริ่มถอนเงินออกจากระบบแล้วแต่ว่าเริ่มถอนเงินโดยที่ไม่มีใครรู้ตัวครับทุกท่าน มาดูในส่วนของตัวแผนงบประมาณนะครับรายจ่ายประจำปี หกห้า กันสักนิดนึงดีกว่าทุกท่านปีนี้เป็นปี หกสี่ ใช่ไหมครับโดยในส่วนของตัวสำนักข่าวนะครับหนังสือพิมพ์ New York Times เนี่ยมีการรายงานมาว่าประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับจะมีการเปิดเผยแผนงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันหกร้อย ขออภัย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับวงเงินกว่า หก ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์ในวันนี้นะครับซึ่งจะตรงกับเวลาของทางสหรัฐอเมริกาครับทุกท่านถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยอาจจะตกอยู่ช่วงประมาณวันเสาร์นะครับช่วงเที่ยงคืนหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้ส่วนใหญ่มักจะมาช่วงนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการแถลงนะครับส่วนมากประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยมักจะแถลงประมาณช่วง เจ็ดถึงแปด โมงเช้าบ้านเราก็ขอให้นักลงทุนเฝ้าระวังไว้นะครับเพราะว่าถึงตอนนั้นจริงๆตลาดน่าจะเริ่มปิดแล้วบางคนบอกว่าเอ๊ะคุณแล้วถ้าตลาดมันปิดไปแล้วเนี่ยไอ้ข่าวตัวเนี้ยมันจะมีผลอะไรหรือเปล่านะครับกับในส่วนของตลาด Forex ของเราก็ต้องขอบอกก่อนครับว่าข่าวใดๆก็ตามที่มีรายละเอียดชัดเจนมีการระบุระยะเวลาแล้วก็สาเหตุจุดประสงค์ที่เขากำลังจะทำถ้ามีแบบนี้ตลาดก็มีโอกาสที่จะ price in กันไปตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ ผมก็เลยมองว่ามันจะไม่ค่อยส่งผลกระทบอะไรกับตลาดของเราเท่าไหร่เพราะว่ามันมีตัวเลขที่ค่อนข้างชัดเจนครับผม ต่อมานะครับนักลงทุนในส่วนของตัว ข่าวดังกล่าวเนี่ยยังมีการระบุไว้ด้วยนะครับว่ารัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยอาจจะมีการเพิ่มวงเงินในงบประมาณขึ้นสู่ระดับ แปดจุดสอง ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์เลยภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คนละตัวกันนะครับหกล้านล้านเนี่ยมันเป็นวงเงินปี หกห้า ส่วนปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เนี่ยคือ แปดจุดสอง ล้านล้านครับนอกจากนี้รัฐบาลจะมีการประกาศเพิ่มอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลแล้วก็บุคคลธรรมดาด้วยนะครับเพื่อหารายได้มาชดเชยรายจ่ายของรัฐบาลที่เพิ่มสูงขึ้นขณะนี้ที่คาดว่านะครับรัฐบาลเนี่ยจะขาดดุลงบประมาณลดลงนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครับทุกท่านนี่คือในส่วนของข่าวเกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณรายจ่ายประจำปีของรัฐบาลสหรัฐนะครับแล้วก็ตัวของข่าวที่สำคัญนะครับรองสุดท้ายก็คือแบงก์ชาติอินเดียเมื่อวานนี้ผมได้ไปดูข่าวมานะครับเขาได้ออกมาเปิดเผยในส่วนของตัวแผนรายงานประจำปีครับโดยมีการระบุว่าเศรษฐกิจของอินเดียเนี่ยไม่ได้มีการปรับตัวลดลงเท่ากับระดับในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในระลอกแรกครับแต่ความไม่แน่นอนต่างๆนั้นอาจจะเป็นอุปสรรคในระยะสั้นๆคนละเคสกัน อันนี้เป็นธนาคารกลางอินเดียคาดว่าอาจจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับในเรื่องของตัวการเงินต่างๆครับ ทีนี้เรามาตบท้ายกันที่ข่าวสำคัญแล้วเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันถึงกับประเด็นทองคำเลยที่นักลงทุนอยากจะทราบกันนะครับ สวัสดีพี่ๆนักลงทุนทั้ง สองร้อยเก้า ท่านณขณะนี้ด้วยใครที่เข้ามาแล้ว กับผมรบกวนนิดนึงนะ ขอสักคนละหนึ่งแชร์ คนละหนึ่งไลค์ หัวใจคนละหนึ่งดวงก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้นะครับ ยังไงฝากหน่อยนะ จะได้ถึงยอดนะฮะที่ผมได้มองกันเอาไว้ครับตัวนี้เป็นข่าวที่นักลงทุนท่านหนึ่งส่งมาให้ผมนะครับที่รายงานมาจากสำนักข่าว The Standard นะครับทุกท่านหลายๆคนน่าจะรู้จักแล้วนะครับโดยจ่อหัวข้อมาเลยว่าจับตาธนาคารกลางสหรัฐเริ่มดึงเงินกลับ สะท้อนสภาพคล่องล้นระบบตอกย้ำสัญญาณเตรียมปรับทิศทางนโยบายการเงินครับ แค่หัวข้อนี้ก็น่าสนใจแล้วนะครับนักลงทุนโดยในส่วนของตัวรายละเอียดเนื้อหาข่าวนักลงทุนฟังดีๆนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา มีข้อมูลถูกเปิดเผยออกมาว่าธนาคารกลางสหรัฐนะครับหรือว่าเฟดเนี่ยแหละนะครับได้เริ่มดึงเงินออกจากระบบ ซึ่งเป็นสิ่งที่สวนทางกันกับมาตรการการอัดฉีดหรือที่เรียกกันว่า คิว อี แม้ว่าเฟดนะครับจะยังไม่ได้ออกมาเปิดเผยถึงการลดวงเงิน คิว อี ที่ดำเนินอยู่ในขณะนี้นะครับทั้งนี้เฟดได้ดึงเงินนะครับ เอ็ม หนึ่ง ซึ่งเป็นเงินแบบว่าเบื้องต้นก่อนนะครับในกรอบแคบๆออกจากระบบเนี่ยผ่านการทำโครงการ Reverse Repo หรือการขายพันธบัตรคืนกลับสู่ตลาดแล้วก็ดึงเงินสดออกมาแทนครับโดยวงเงินของการทำ Reverse Repo ในครั้งนี้เนี่ยสูงถึง สี่จุดสาม แสนล้าน ยู เอส ดอลลาร์บางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะก็ไม่เยอะนะคุณไอ้ สี่จุดสาม แสนล้าน ยู เอส ดอลลาร์ตรงนี้อาจจะไม่เยอะทุกท่านแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเฟดเนี่ยนะครับในช่วงนี้เนี่ยเขากำขออภัยเขาทำการอัดฉีด คิว อี เนี่ยต่อเดือนอยู่เพียง หนึ่งจุดสอง แสนล้าน ยู เอส ดอลลาร์เพราะฉะนั้นอยู่ดีๆดึงเงินออกมา สี่ จุดสาม แต่ว่าอัดฉีดเข้าไปแค่ หนึ่งจุดสอง นี่มันหมายความว่าอะไรครับนักลงทุน มันหมายความว่าธนาคารกำลังทำบางสิ่งบางอย่างแบบลับๆอยู่นะครับ โดยในส่วนของตัวสำนักข่าวเนี่ยนะครับ แล้วก็นักวิเคราะห์ได้มองกันว่าที่เฟดต้องทำแบบนี้ที่ไม่ออกมาส่งสัญญาณตอนนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าอะไรครับ หลักๆคือพวกนี้เลย ดัชนีในตลาด Wall Street ถ้าเกิดว่าเฟดออกมาพูดว่าเขาจะทำ คิว อี tapering จริงๆเนี่ย มันมีโอกาสนะครับที่ตัวของดัชนีพวกนี้จะมีการย่อตัวลงมาปรับฐานกันเนี่ยชุดใหญ่เหมือนกัน แล้วไม่ใช่แค่ดัชนีนะทุกท่าน มันคือในส่วนของตัวราคาทองคำของเราด้วย นักทุนลองดูนะครับว่าทองคำเนี่ยเริ่มย่อมาตั้งแต่วันไหนครับ นี่นี่วันที่ ยี่สิบห้า นี่ยังขึ้นอยู่นะ แต่พอหลังข่าวดังกล่าวออกปุ๊บเนี่ยก็เริ่มมีการย่อตัวลงมาครับ หลังจากนั้นก็จะเริ่มขึ้นค่อนข้างยาก แต่ถ้าถามว่าตลาดตอนนี้คุณทองคำเนี่ยที่เขาขึ้นยากนี่เพราะว่าเขาขานรับกับข่าวตรงนี้ด้วยหรือเปล่าที่มันมีการรายงานออกมาว่าเฟดเริ่มมีการดึงเงินออกจากระบบเนี่ย ตรงนี้ให้น้ำหนักเป็นบางส่วนก่อนนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าตลาดจะขานรับจริงๆ อย่างที่กระผมบอกครับ โดยเฉพาะตัวของ NASDAQ เนี่ยเราสามารถดูได้เลย ถ้าตลาดเริ่มรับรู้หรือว่า price in กับข่าวดังกล่าวนะครับ เราจะเห็นว่า NASDAQ มันจะต้องมีการปรับตัวย่อลงมา เพราะว่าตัวของดัชนีตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้าง sensitive กับในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยครับ โดยเฉพาะในส่วนของตัว yield อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับที่เริ่มมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาเลยเป็นสาเหตุนะครับทำให้ตัวของ NASDAQ ของเราเนี่ยเริ่มมีการชะลอกำลังด้วยครับ แต่ถ้าเกิดว่ามองเป็นโครงสร้างทางเทคนิคแล้วเนี่ยตัวนี้ก็ยังไม่สามารถพูดได้ว่าเขาจะกลับมาเป็นหน้า sell โดยเฉพาะยังมีการยก low อยู่ มิหนำซ้ำยังยืนเหนือบริเวณเส้น moving average ด้วยนะครับ ก็เลยทำให้มุมมองที่กระผมอยากจะให้กับนักลงทุนเนี่ยเลยมองว่าอาจจะยังไม่ได้ขานรับข่าวตัวนี้เท่าไหร่ อ้าวแล้วทำไมทองคำมันย่อลงคุณ ทองคำขานรับข่าวดังกล่าวเนี่ยเล็กน้อยก่อนนะครับ อันนี้คือเบื้องต้นนะ แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยเกิดจากประเด็นตัวนี้เลย คืนที่ผ่านมาครับ นักลงทุนจำกันได้ไหมครับว่าตัวของยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยเราเคยคุยกันว่าถ้าเขาไม่ขึ้นมานะครับสูงกว่า หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทองคำจะยังไม่มีปัญหานะ นักลงทุนดูตรงนี้นะครับบริเวณโลเขาอยู่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมใช่ไหมอ่ะแล้วไปดูตัวไฮทองคำที่ตรงกันหรือเปล่า ยี่สิบหก เหมือนกันไหมชัดเลยทุกท่าน ยี่สิบหก พฤษภาคมเหมือนกันหลังจากนั้นนะครับพอตัวของยิวพันธบัตรรัฐบาลลงไปทำโลใหม่เนี่ยแล้วมันก็มีการ rebound bounce กลับขึ้นมาด้านบนราคาทองคำนะฮะก็มีการเริ่มชะลอกำลังเหมือนกัน ลักษณะนะครับยังไม่ได้เป็นการทำ high ใหม่นะตอนนี้ดูเหมือนจะยังมีแรงกดดันอยู่เพราะฉะนั้นคนที่กำลังจะถามว่าคุณครับพี่ติดหน้า buy ทองคำอยู่บริเวณด้านบนเนี่ยมันฟื้นหรือเปล่าเราได้เห็นในส่วนของตัวสาเหตุปัจจัยหลักเบื้องต้นแล้วนะครับถ้าทองคำจะฟื้นได้จริงๆเนี่ยกรณีที่หนึ่งเลยนะฮะเงื่อนไขที่หนึ่งคือยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐจะต้องย้อนกลับลงไปต่ำกว่า หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก่อน นี่คือสิ่งแรกที่กระผมจะให้กับพี่ๆนักลงทุนเอาไว้ บางคนถามต่อว่าคุณครับแล้วอย่างมันจะย้อนกลับไปที่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหรือว่าต่ำกว่าในบริเวณเลนจ์ตรงนี้ มันจะใช้เวลานานหรือเปล่า ผมจะบอกกับนักลงทุนว่าระยะทางเนี่ยตอนนี้มันห่างกันไม่มากบางครั้งยิวพันธบัตรลงแท่งเดียวก็หลุด หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ยัง ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ถ้าถามต่อว่าแล้วอย่างวันนี้คุณแนวโน้มทองคำเนี่ยดูเหมือนมันจะยังมีแรงกดดันนะแล้วมันจะกลับไปเป็นทิศทางหน้า sell อย่างชัดเจนเลยหรือไม่ ตัวนี้ก็ต้องบอกกับนักลงทุนว่าเรายังพอมีลุ้นลุ้นจากอะไรเหรอครับคุณลุ้นจากการที่ว่าเดี๋ยวผมดูนิดนึงนะอ่ะนี่ครับลุ้นจากการที่ว่าตัวของยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นสูงเกินกว่า หนึ่งจุดหกสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นักลงทุนจดตัวเลขดีๆนะครับมีสองเงื่อนไขนะถ้าทองคำอาจจะมีการย่อตัวลงมากกว่านี้ยิวจะต้องขึ้นไปยืนเหนือกว่า หนึ่งจุดหกสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ พูดเผื่อไว้สักนิดนึงครับเผื่อมีพี่ๆนักลงทุนนะครับที่อยากจะทำการ sell แล้วก็ sell มาแล้วนะตั้งแต่ด้านบนเผื่อบางคน sell มานะถ้าเกิดว่ายิวขึ้น หนึ่งจุดหกสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นักลงทุนก็ถือหน้า sell ทองคำต่อไปเรื่อยๆได้เหมือนกันครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่ายิวกลับลงมาต่ำกว่าระดับ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เช่น หนึ่งจุดห้าเก้าห้า หนึ่งจุดห้าเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นักลงทุนหน้า buy เรียกได้เลยว่ามีโอกาสแล้วนะครับที่ทองคำอาจจะเริ่มฟื้นตัวแล้วก็วิ่งกลับขึ้นไปสู่ระดับบริเวณประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ก็เป็นได้เหมือนกันเพราะว่าเลนส์ตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้ห่างไกลกันมากมายเท่าไหร่นะครับนักลงทุนคุ้นชินกันดีอยู่แล้วกับการเคลื่อนไหวของราคาทองคำนี่คือสาเหตุที่หนึ่งครับ สาเหตุที่สอง ในส่วนของตัวดัชนี Dollar Index ครับมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาเมื่อวานนี้เราได้คุยกันแล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่าตัวดอลลาร์เนี่ยยังไม่ทะลุผ่านบริเวณแนวต้านด้านบนของเราราคาทองคำอาจจะยังไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่และผลปรากฏเมื่อวานนี้ตัวของดัชนี Dollar Index นะครับทำการปรับฐานทุกท่านก็เลยมีบางจังหวะเนี่ยที่ทำให้ทองคำของเรานะครับเหมือนจะมีแรงกดดันแต่ก็สามารถที่จะย้อนกลับฟื้นขึ้นมาได้อยู่หลักๆแล้ว นักลงทุนยังคงต้องดูสองปัจจัยนี้เป็นสำคัญไม่ว่าจะเป็น Dollar Index กับตัวของยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับโดย Dollar Index เนี่ยเรายังให้แนวต้านไว้ที่เดิมด้านบนนี้ก็คือ เก้าสิบจุดสองสามสอง เก้าสิบจุดสองสามสอง ตรงนี้ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านเรายังสามารถมองดอลลาร์ว่าเป็นทิศทางฝั่งหน้า sell ได้นะครับไม่น่ากลัวเท่าไหร่อันนี้เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยโอเคนี่ครับประมาณนี้เลยนะนักลงทุนเห็นไหม นี่ครับแต่ถ้าเกิดมันหลุดละคุณถ้าเกิดมันหลุดเนี่ยน่าจะมีปัญหาแล้วโดยเฉพาะตัวของยูโรนะครับซึ่งถือว่าเป็น anti dollar เขาวิ่งตรงข้ามกันอยู่แล้วสองตัวนี้แต่ยูโรตามโครงสร้างแล้วยังไม่ผ่านเส้นนี้นะฮะเรายังมีโอกาสที่จะมองว่าได้อยู่โดยเฉพาะล่าสุดนักลงทุนครับดูตัวนี้ครับ Credit Suisse ได้ออกมากล่าวไว้นะครับว่าตัวของ ยูโรเนี่ยมันอาจจะวิ่งขึ้นไปแตะที่ระดับประมาณ หนึ่งจุดสองสามห้าศูนย์ ได้นะ ถามว่ามีเหตุผลอะไรเหรอครับ ผมได้ลองอ่านในส่วนของตัวรายละเอียดเบื้องต้นแล้วนะครับ ทางด้านของตัว Credit Suisse สถาบันการเงินของเราเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐนะครับจะยังคง dovish bias อยู่ ก็คือมุมมองทิศทางนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายไปก่อนนะครับ ก็เลยอาจจะทำให้ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวอ่อนค่านะ แล้วก็ทำให้สกุลเงินยูโรเนี่ยมีการปรับตัวขยับแข็งค่าขึ้นมาได้ จนถึงระดับประมาณ หนึ่งจุดสาม กว่าๆนี่ครับ แถวนี้เลยทุกท่าน แต่ก็อย่างว่านะครับ สถาบันการเงินบทวิเคราะห์ ก็อาจจะไม่ได้ต่างจากคาดการณ์มากมายเท่าไหร่นะ มันก็มีโอกาสที่จะผิดพลาดได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นติดตามข่าวสารแล้วก็ประเด็นในรายวันน่าจะดีกว่าครับพี่ๆนักทุน นี่คือในส่วนของตัวบรรดาสกุลเงินหลักครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวกราฟทางเทคนิคของทองคำกันบ้างดีกว่านะครับ ก่อนที่พี่ๆนักทุนจะไปทำงานกันครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับ เหลือเวลาคุยกันอีกประมาณ สาม นาที ในส่วนของตัวทองคำของเรานะครับ นักทุนยังต้องให้เป็นลักษณะแนวโน้มทิศทางเดิมนะ เหมือนเดิมเลย ก็คือว่าเราจะมีแนวรับอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้ สอง ตัว ถ้าเกิดว่าทองคำลงมา ถ้าไม่ผ่าน สอง เส้นแนวรับตรงนี้ยังสามารถลุ้นได้สำหรับทิศทางหน้าบาย โอเคไหมครับ ยังสามารถลุ้นได้นะสำหรับทิศทางหน้าบายว่าอาจจะขึ้นต่อได้นะตรงนี้ อ้าวคุณแล้วถ้าเกิดเขาขึ้นเนี่ยแล้วมันจะขึ้นได้ถึงไหนบางคนอาจจะถามตอบแบบนี้นะครับ ถ้าเวลาขึ้นของทองคำเนี่ยเบื้องต้นผมเจอแนวต้านอยู่ด้วยกันทั้งหมดในสามตัวนะครับ กรณีถ้าเกิดว่าทองคำยืนเหนือโซนประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้าจุดสาม ขึ้นไปจนถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสี่ สองโซนนี้นะครับ ถ้ายืนเหนือได้นะ มีโอกาสจะ bounce กลับขึ้นไปด้านบน หรือกรณีถ้าเกิดว่ากำลังลงไม่ได้เยอะอะไรมากมาย แล้วถ้าขึ้นเลยเนี่ยจะเจอตรงนี้ก่อน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดห้า นี่จะเป็นแนวต้านที่หนึ่งครับ ถ้ายืนไหวนะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดห้า นั่งจดราคาดีๆนะครับ ส่วนตัวแนวต้านตัวที่สอง หนึ่งพันเก้าร้อยสองจุดหนึ่งหนึ่ง เอาเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยสอง แล้วกันนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสอง ถ้วนเลย และถ้าหากว่าผ่านได้จะขึ้นมาที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ถ้าหลุด หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด ได้คืนนี้ New High อย่าใช้คำว่าคืนนี้ เพราะนักลงทุนครับ สิ่งที่ผมได้พูดไปเนี่ยนักลงทุนสามารถใช้ได้ก่อนช่วงกลางคืนนะ เพราะว่าทุ่มครึ่งเนี่ยจะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจ ซึ่งเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเราจะมีการไลฟ์ คือไลฟ์ตั้งแต่ช่วงประมาณทุ่มหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นมันจะ cover ในเรื่องของตัวการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจอยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะมาประเมินสถานการณ์ทองคำกันอีกทีหนึ่ง สอบถามพี่ๆนักทุนนะครับว่าอธิบายมาถึงตอนนี้แล้วนะครับ ข่าวสารต่างๆ รวมถึงทองคำนักทุนตามกระผมทันหรือเปล่าครับ ใครที่ตามกระผมทันนะ รบกวนขอเลขหนึ่งคนละหนึ่งตัวก่อนส่งท้ายครับ แล้วก็มีสิ่งที่อยากจะประชาสัมพันธ์กับพี่ๆนักลงทุนนะครับที่อยู่กับกระผมตอนนี้ทั้งสองร้อยท่านนะ หากว่าท่านใดชอบนะครับในส่วนของตัวลักษณะการอธิบายหรือว่าอยากจะมาร่วมเทรดด้วยกันกับผมเนี่ยก็ต้องขอฝากประชาสัมพันธ์ก่อนเลยนะว่าเรามีในส่วนของตัวห้อง Signal ให้บริการอยู่ใครที่ชอบเทรดแบบนี้ชอบให้ผมส่งกราฟให้แบบนี้ทั้งวันเนี่ยเรามีเป็นซิกห้องเทรดสดนะครับหรือที่ใครบอกว่าคุณผมไม่ค่อยมีเวลามานั่งเทรดเลยพอดีติดงานประจำไม่รู้ทำยังไงดีอยากจะได้ตัวซิกที่มันมี ที พี เอส แอล ชัดเจนหน่อยจะได้ตั้งล่วงหน้าได้มีไหมมีครับนั่นคือห้องซิกที่เทรดแบบไม่ต้องเฝ้ากราฟหรือจะเป็น Special Offer ครับสองห้องรวมกัน two in one ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้เหมือนกันนะครับทุกท่านที่ ไลน์ ไอ ดี ด้านล่างนะ พี พี เอ โอ พี โอ ฝากนักลงทุนไว้ด้วยนะครับอยากจะให้มาเทรดร่วมกันเยอะๆและบอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรเยอะแยะนะแล้วก็ห้องนี้ไม่เหมาะสำหรับนักลงทุนมือใหม่ใหม่ขนาดไหนคุณ ใหม่ขนาดที่ว่ายัง Money Management ไม่เป็นนะครับยังไม่เคยเทรดมาก่อนเลยใช้งาน เอ็ม ที โฟร์ ไม่เป็นแบบนี้อาจจะไม่สามารถเข้าได้นะแต่ถ้าคนที่เกินเงื่อนไขตรงนี้สามารถเข้าได้ครับผมยังไงหยิบโทรศัพท์ของทุกท่านขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างได้เลยถ้าหากว่าใครสนใจนะครับโอเคครับขอบพระคุณสำหรับเลขหนึ่งครับนักลงทุนวันนี้ไม่น่าจะมีคำถามอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับพี่จินตนาขอแนวรับทองหน่อยอันนี้เหมือนจะให้ไปแล้วนะครับพี่อยู่ไหนเอ่ยตรงนี้นะประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า นะครับขึ้นไปจนถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ครับจะเป็นแนวรับที่เราจะให้กันเอาไว้นะครับในระยะสั้นๆถ้าหลุดไปเนี่ยสงสัยจะงานเข้านะครับนักทุนสำหรับตัวของราคาทองคำครับตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะแต่ถ้าถามว่าหน้าบายยังมีลุ้นหรือเปล่าเนี่ยคุณยังมีครับยังมีอย่าเพิ่งตกใจครับโดยเฉพาะใครที่บายมาตั้งแต่บริเวณด้านล่างก็ยังสามารถถือต่อได้ถึงแม้ว่าสำนักข่าวจะรายงานมาว่าเฟดเริ่มมีการถอนเงินออกจากระบบเนี่ยประมาณ สี่แสน กว่าล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับถือว่าเป็นจำนวนที่สูงพอสมควรเลยแต่ตลาดดูเหมือนจะยังไม่ได้ขานรับเดี๋ยวผมขอไปดูการเคลื่อนไหวของ เอส พี ดี อาร์ นิดหนึ่งนะนักทุนครับเขาให้น้ำหนักกับตัวข่าวดังกล่าวว่าอย่างไรบ้างใกล้จะจบแล้วนักทุนเดี๋ยวขอดูตัวนี้นิดหนึ่ง ไปเช็คก่อนนะครับวันนี้มีการรายงานเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย เอส พี ดี อาร์ Gold Trust ในส่วนของตัวกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะครับผม เมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะตัวของทองคำเป็นยังไงบ้างวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับไม่ได้มีการเทขายเพิ่มนะแต่ก่อนหน้านี้ครับวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยแล้วเข้ามาสู่วันที่ยี่สิบหกนะครับมีการเทขายลงมาประมาณสองตันเกือบๆนะครับเกือบๆสองตันนะจาก หนึ่งพันสี่สิบหก เหลือประมาณ หนึ่งพันสี่สิบสี่ ก็ถือว่าไม่ได้เป็นน้ำหนักอะไรที่เยอะแยะมากมายเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้ากระผมจะรายงานแล้วก็แจ้งกับพี่ๆนักทุนอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นก่อนจากลากันไปในวันนี้ครับทุกท่าน อยากจะขอสักคนหนึ่งไลค์คนหนึ่งแชร์นะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ไลค์ไม่ได้แชร์กดให้หน่อยนะครับและเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในทุกๆเช้าวันจันทร์แบบนี้ตั้งแต่ช่วงเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วขอให้มีความสุขมากๆเลยพอร์ตฟ้ากันทุกๆคน สวัสดีครับ
I've been looking for a way.